ให้พี่ทีมงานเขาเก็บอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
ผมกำลังจะหยิบออกละไอ้บอ เอาซีนอีกแล้ว
เขาเรียกไอวอล เขาเรียกไอวอลเมื่อกี้
โอ้ยสาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงานน้องให้น้องได้เกิด
งานน้อง แล้วยังไงนะครับผมยังไงนะ
ยังไงคืออะไร
อ้าว
<laughs> ไม่ก็ดีใจที่ ได้พวกพี่ๆนะครับมาฟอร์มทีมฟอร์มวงนะครับซึ่งจริงๆแล้ว
ครับผม
เพลงที่เลือกมาให้เล่นเนี่ย
อืม
คุณเป็นคนเลือกนี่
ฮะ แล้วผมเปล่าครับพี่ครับไม่ใช่ผมครับ ผมร้องได้หมดเลยครับพี่อยากเล่นอะไรผมร้องได้หมดเลยฮะ
จริงเหรอ
จริงครับผมไม่ได้เลยครับพี่ครับตัวนี้ครับ
ผม
เอาคุณเลือกเหรอ
ผมไม่ได้เลือกแต่ผมก็เล่นได้หมดครับ
แล้วใครเลือกอะ
แล้วใคร
ผมไม่ได้เลือก
เฮ้ย
แล้วผมก็เกือบไม่ได้เล่นด้วย นะ
ทำไมล่ะครับ
คือตอนไม่ตอนที่เรา เริ่มจะเริ่มซ้อมกันครั้งแรกใช่ป่ะ เราก็ต้องแบบมีเลือกเครื่องดนตรีไงว่าใครจะเล่นอะไรบ้าง แล้ววันนั้นอะ ไอ้หยินไม่มา
เฮ้ยทำไมไม่มางานน้องอ่ะ
โหงานน้อง
โอ้
ไม่เขาก็มีธุระของเขาไงคือเขามีธุระสำคัญใช่แต่วันนั้นมันเป็นแค่ครั้งแรกเราก็มันเลือกเครื่องดนตรีเฉย
อ๋อไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเข้าใจได้เข้าใจได้ ครับผม
แล้ว มันจะมีกลองตัวหนึ่งข้างหลังสุด
อืม
ซึ่ง มันเหนื่อย เราก็เลย โอเคกูจองเบสแล้วกัน
อ๋อ
แล้วคุณจะไปไหน
มันมีอะไรต่อเลยว่า
อันนี้มัน
ไม่จบแล้ว
อ๋อต่อ อ๋อมันจบแล้วเหรอ
คุณตีความไม่ออกเหรอ
อ๋อไม่
คำว่าจอง
แล้วทำไมคุณเล่นเปียโนคุณเล่นคีย์บอร์ดคุณก็ตีกลองได้
คุณตีกลองได้ทำไมคุณเลือกคีย์บอร์ด
อืม
ไม่ตอนแรกผมคุยกันไว้ว่าจะสลับกันตีกลองคนละเพลง
ตีสลับกับใคร
ฮะ
ไม่สลับกับใคร
สลับกับใคร
สลับกับน้องยิน
อ๋อเอาใครนะ
เออ
ใครนะ
ยินทำไมอะครับมันมีอะไรในชื่อนี้
อ่าโอเค
ไม่มีอะไรพี่
มันมีอะไร
ไม่ผมก็อยากรู้เฉยสลับกับทีมงานหรือเปล่าหรือว่า
มันไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มันฟอร์มวงไงวงเรามันก็ต้องอย่างนั้นตอนแรกคุยกันไว้ว่าเอ้ยเราเล่นคนละเพลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วจริงๆมันมีเพลงจีจ้า
ไม่รู้ อ๋อ ครับ อืม
ตอนแรกมันเป็นจีจ้า
อ๋อ ครับ
แต่มันอาจจะมันเกินมันจะโหดเกินดุเกินไปผมก็เลยแบบถ้างั้นถ้าเกิดแบบว่า มีจีจ้าผมตีเองแต่เอาเขาก็ตัดนั้นออกผมเลยไปเล่นคีย์บอร์ดก็ได้
อ่า
แล้วคุณเชื่อไหม ผมไม่รู้อะไรเลยจนกระทั่งวันก่อนซ้อมหนึ่งวัน
อืม
ตอนแรกมีจีจ้ากับขี้หึงใช่ไหม
ใช่เราแบ่งกันแล้ว
ครับผม
ผมก็ไปซ้อมขี้หึงมาแล้วก็ไปดูจีจ้าเดี๋ยวก็ดูนิดหน่อยแล้วให้แบบพี่กีตาร์เก่าๆให้
อืม
แล้วเราก็ไปเรียน เทควันโดด้วยกัน
ครับ
แล้วแบบ
ซึ่งเอามาโชว์ในงานนี้เหรอ ซึ่งเรียนเทควันโดเพื่อมาโชว์
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไปเล่าเหตุการณ์แล้วทีนี้
อ๋อ
คุณ
ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างแบบเพลงที่แบบไปซ้อมกันมาวันนั้นไม่
โดดที
ครับผม
ได้ไปอ่ะ ผมก็บอกว่าเอ้านี่มึงไม่รู้เหรอว่ามันเปลี่ยนเป็นเพลงน้ำลายแล้วนะมึงตีสองเพลงเลย
อ่า
ผมก็น้ำลาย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 มันตียังไงวะ
ครับ
เพโฟแหละน้ำลาย
ใช่แต่ว่า
แต่ดีแล้วเชื่อคุณเชื่อไหมว่าถ้าเล่นจีจ้า ไม่จบเพลง
ทำไมครับ
ใช่เพราะมันยากเหลือเกินครับ
ยาก ยากเกินไปครับทุกเครื่องมือ
แล้วตอนแรกที่ผมได้ยินน้ำลายเนี่ยผมก็ไปเหมือนคุณเมื่อกี้ครับ น้ำลายน้ำลายน้ำลายบ้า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 แต่ไม่ใช่ครับ
ผมก็นั่งนึกว่าเอ๊ะทำไมน้องผมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องมันต่อกันมูดติดยังไงอ๋อโอเครู้
อืม
อ่าคุณสงสัย
เรื่อง
แต่เราก็ทำมันได้
ใช่แต่เราก็ทำมาได้เป็น
ดีไหมครับ
นี่
เราต้องอวยพรกันอย่างนี้แบบฉีดยาเข้าไป
ฉีด <laughs> เข็มใหญ่ซะด้วย นะครับก็ ขอบคุณพี่ๆทั้งสี่คนเลยไอ้สามคนสิ
ครับ
นับผิดเนี่ยนอนน้อยอีกแล้ว อ่ะสามคนนี้มีอะไรจะ พูดหรือว่าแบบ
จริงเราต้อง
อะไรไหม
ขอบคุณน้องเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
ผมว่าการที่เราเล่นดนตรีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันแบบสนุกอะที่เราได้ไปใช้เวลาร่วมกันเพราะว่าเราไม่ได้เล่นดนตรีด้วยกันนานแล้วใช่ก็เป็นแบบ ขอบคุณน้องมากๆที่ให้โอกาส แบบน้องใหม่อย่างพวกเรานะครับใน
อย่าเรียกว่านานแล้วดีกว่า เรียกว่าครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่แล้วไม่เคย
เพราะว่าตีปกติก็ปอแปะปอแปะ
ใช่
ใช่ครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้แบบ
ฟอร์มวง
ฟอร์มวงกันจริงๆ
จริงๆนะครับ
ใช่ครับ แล้วยินมีอะไรบอกน้องไหมครับ
เออยินมีอะไรจะบอกน้องพร้อมหรือเปล่า
ผมเห็นขึ้นนานแล้วครับ
อ๋อโอเคโทษครับตอนคิวผมเอง
ใช่ ใช่
ผมก็หน้าจอมีตรงนี้ <laughs> ผมคุยอยู่ตรงนี้มันก็เลยไม่เห็นก็อยากจะบอกว่าเก่งมากเก่งมากจริงๆเมื่อกี้ดูอยู่ข้างล่างในโชว์เปิดแล้วคือ น้องดูไร้ความประหม่า
ครับ
แล้วก็ใส่ได้สุดจริงๆนะฮะ ไม่ได้กูด เท่ไม่คือเท่เลยไงคือมาถึงคือเท่เลยถ้าเกิดมาเทียบของตัวเองนะมาถึงเขาเล่นหน้าเล่นตาเลยแบบ
นี่
เก่งอ่ะดูแบบทำเป็นอ่ะสมมติกล้องจับสมมติกล้องจับ
มันดึงได้ไงมัน
เฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้ยังไม่เป็นอะไรครับ
เอาไปไหนไปไหน
ไอ้ทำให้เราคุย
สมมติ กล้องจับสมมติกล้องจับสมมติกล้องจับ
อันนี้ลอกมาเลยนะ
เอาเราต้องจับ
สมมติกล้องมาปึ้ง
ลอกมาเลยนะ
เออปึ้ง
อ่ะ นี่เฮ้ย
นี่
มันมีอะไรข้างบนเหรอครับ ผมเห็นเปิดมา
มันบิ้วไงน้องเขาบิ้วน้องเขา
นะ
มันบิ
บิ้ว
อ๋อ
วมันเป็นมูดไง
มันเป็นท่ามันเป็นท่า
ผมก็นึกว่าเฮ้ย
อะไร
อะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่า
แต่ไม่น่าเชื่อครับผม
แต่เท่มาก
คุณเชื่อไหมว่าหลังจากที่ผมรู้ว่าคุณจะมีแฟนคอนเนี่ยพวกผมสามคนทำยังไงอย่างนี้เลยครับ เฮ้ยเราซื้อของอะไรให้น้องดีวะ
ไม่เรายืดก่อน
อ๋อเรายืด
เรายืดก่อน
อย่างครับคุณอาจจะคิดว่าเรากำลังคิดไม่ใช่
เราจะสุมหัวคิดไม่ใช่ยืด
เฮ้ยกลัวน้องเหงามาด้วยกัน
แล้วเราจะมาแล้วเรามา
มา มาไข่เส้นไข่เส้น
แล้วเราก็แบบ เฮ้ย หรือว่าเราจะซื้อ รองเท้าหรือเปล่า
เฮ้ย
เพราะเราก้มไปเห็นรองเท้าพอดี
ไม่น่าใช่
อ่าแต่
ไม่ใช่
เพราะว่า
ไม่ใช่
รองเท้ามันน้องมีเยอะ
เราจะก้าวไปด้วยกัน
เราจะเข้าไปด้วยกันรันไปแล้ว
อ่ะอันนี้
ใช้ไปแล้ว
กางเกง
แปลก
ใช้ไปแล้วผมก็เลยรวมหัวกันใหม่
หรือจะซื้อแบบ ปืนบีบีกันหรือเปล่าเราจะได้มีกันและกัน
อ่ะ แต่
ๆแต่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ยังไม่ใช่
งานหนักแล้วมึงอ่ะ
เราก็เลยอย่างนี้
เราก็เลย brainstorm กันอีกหนึ่งที
ครับเราก็เลย brainstorm มาหนึ่งรอบนะครับ
เราได้อะไรครับ
ได้
แล้ว อันนี้เอาเลยไหมครับ
เอาเลยครับ
อันนี้เอาเลย เฮ้ยไอ้หนูกลับมาเล่นบ้านไป
กลับมาเล่นบ้านเถอะ
กลับมาเล่นบ้านมาดู ทีนี้เราก็เลยได้ทางออก
เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกเราแบบให้เขายกมาเลยไหมแล้วเราดูเนี่ยว่าแบบยังไง
ให้ เอาได้ทีมงานจัดมาเลยดีกว่าครับเราจัดของขวัญให้น้อง
อ่ะคุณอย่าเพิ่งคุณหลับตาก่อนนะคุณหลับตา
หลับตานะ
คุณหลับตา
คิดในใจว่าเราอยากได้อะไรแล้วเราจะได้สิ่งนั้นจากสมปรารถนา
คิดในใจว่า เราอยากได้อะไร กระเป๋า มอไซค์
หมวกกันน็อก
ไม่มีเลยเชื่อกูหมวกกันน็อก โอ้โหเราแบบกระเป๋า รองเท้าหรือเปล่า หรือจะเป็นอ c เซสซอรี่ สร้อยคอ
คุณลืมตาได้ยัง
เดี๋ยว
ยังไม่ครบ
เยอะมาก เฮ้ยคุณดูถูกเนี่ย
มันเยอะมากนะ
คุณคิดว่าแบบอันเดียวเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น้อยนะครับน้องนะ
ไม่น้อยนะ
เอางี้เกิน100 ชิ้น พี่บอกเลยเกิน100 ชิ้น
เกิน100 ชิ้นคุณฟังเสียงคุณฟังเสียงสิ
โอ้ น้องคิดว่าอย่างที่พี่ให้ของขวัญน้องแล้วนี่มันเคยเบาด้วยเหรอ
อ่ะลองทายเล่นๆเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวใบ้ให้
เอาแบบเป็นคนหรือว่าเอาแบบรวม
ของขวัญ
มีประโยชน์ใช้ได้จริง มีราคาด้วย
ๆมันจะอยู่ในสถานที่ไหน
อยู่ใน
อยู่ใน
หลากหลายมากเลย หลากหลายมาก
ได้ทุกที่
ได้ทุกที่จริง
ชิ้นใหญ่ไหม
โอ้ยใหญ่มาก
มีคุณค่ามีคุณค่า
มีคุณค่ามีทั้งใหญ่และเล็กปะปนกันไป
โอเค
ทิ้งไว้นานๆอาจจะเป็นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตด้วย
อะไรวะ ทิ้งไว้นานๆอาจจะเป็น
ใช่ครับผม
เอางี้ให้เขาเดาในใจเขาก่อนดีกว่าว่าในใจเขานึกถึงอะไร
ลองเดาในใจ
เอางี้เจียวได้
ไข่เหรอ
ง่ายไปเหรอ
ไอ้นี่
ไข่เหรอ
มันทำหม้อน้องพัง
อ๋อเฮ้ย
ต้องซื้อหม้อให้เอามาเจียว
เออถูกต้องเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไร
อ่ะถูกต้องแล้ว
นะ
อ่ะคุณหนึ่งสองสามนะหันไปมองครับผมนี่ เป็นไง
ทำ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 
นี่สายตาแห่งความ ภาคภูมิใจ
ภูมิใจในตัวพี่ๆใส่น้อง
นี่เป็นไงล่ะ
ไปเปิดกล่องดูมีของในกล่องด้วย
กูไม่รู้กูจะบอกแม่ยังไงเลยอะ ว่าแบบเอากลับยังไงแม่อะไรเงี้ย
เฮ้ยนี่คุณดูถูกไม่ได้นะนี่เอาแค่ตรงเนี้ย20
แต่
แผง แผงละ30 ฟองเลยนะน้อง
รวมๆแล้วเป็นทั้งหมดเท่าไหร่ครับไหน
600
ลองแบบว่า20คูณ30สิ
20 คูณ 30 ก็ได้
อุ้ยเยอะ
20 คูณ 30 ได้600ครับ
600พอดีโอเคนี่เก่งเลขเราเก่งเลขหรือเปล่า
600ครับผม
เก่งครับ
ไหนลอง15คูณ18สิ
เยอะเลยอ่ะ
ก็เยอะไง
เยอะหลายหลายตัวเลยอ่ะ
ก็เยอะไง
เรามาดูอดีตเด็กวิศวะดีกว่าเรื่องตัวเลขนี่เก่งไหม
นี่
อยู่แล้ว
square root 4ได้เท่าไหร่
สอง
โอ้ ตบมือครับ
เอาสุดยอดเลยมันก็ถูกใช่ไหม
อ่ะคุณดูคุณมาไล่ดีกว่าของขวัญว่าที่พี่ๆเนี่ย brainstorm กันกว่า3 เดือน
อ่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะคุณเปิดอันแรกเลย
อ่ะคุณไล่คุณ
เปิดทีละกล่องเปิดทีละกล่อง
อันแรกเลยเปิดมาเลย
อันแรกเหรอ
ต้องบอกว่านี่คือการธีมฟิตเนสนะครับเพราะว่าเราอยากให้น้องเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะฮะ
แจ็คกันโจ๊กเกอร์แจ็คกันโจ๊กเกอร์
เฮ้ยนี่หนักนะมีน้ำหนักนะ
ของดีเลยนะเนี่ย
เฮ้ยคุณอยากทำได้งั้นดิแฟนคลับผิดหวัง เอาไม่ ปิด เฮ้ยไอ้น้องเคยดู YouTube ไหมเนี่ยเวลาเขาแบบเปิดอะเขาแบบว้าว เอาอย่างนี้ ไปทำใส่นี้ขึ้นเลยครับมีขึ้นได้ไหมฮะเดี๋ยวข้างหลังไม่เห็น react น้องฮะ นี่ทำหน้าแล้วแบบไปเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เปิดมาแล้วทำหน้าแบบว้าว
โอ้ นี่เป็นไงสมคำล่ำลือไหนดูหน่อยสิอะไรอ่ะ
นี่
นี่พี่บอกแล้วว่าของพี่ไม่เคยเบาอยู่แล้ว
ไม่เบากี่โลเพื่อน
อันนี้
กี่โลเพื่อน
5ถ้าบอกแค่นี้ยังเบาไปนะ
นี่เท่าไหร่
นี่5 โล
5 โลน้องเปิดต่อ
น้องเปิดใหม่
น้องเปิดต่อน้องเปิดต่อ
ไม่อยากจะคิดเลยครับอันนี้จะเก็บไว้ไหนเนี่ย
ไปน้องเปิดต่อครับ
น้องเปิดให้ครบ
นี่ทองคำหรือเปล่านะ
โห
นี่ ครบเซ็ต
นี่ของพี่รวมกัน10 โลละเอาง่ายๆคิดเลขง่ายๆนั้น10 โลละ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานี่ไม่รวมวันนี้นะครับเนี่ย
น้องเปิดต่อน้องเปิดต่อน้อง อ่ะเดี๋ยวช่วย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 มานี่มา น้องเปิดต่อน้องเปิดต่อ
เปิดให้แฟนๆดู
ทำทำทำ ทำทำทำ
เฮ้ยบ้ากระมังนี่มันเท่าไหร่เนี่ย
10 โล
โอ้ยหนักนะครับเนี่ย
ไม่ธรรมดานะ โหที่เล่นได้หมดเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็น dumbbell curl tricep curl เล่นได้หมดเลยเนาะ ไปครับเปิดต่อน้องเปิดต่อ เฮ้ยมันไม่มีแบบ
เห็นปุ๊บถึงกับแบบเข่าทรุด ตื้นตันใจ
โอ้ยทำไมพี่เราคิดได้ลึกขนาดนี้
แหม
นี่ เป็นไงแล้ว
เผื่อวันไหนเล่นสีดำเบื่อแล้วสีเขียวก็เหนียวซับได้
ใช่ไหมล่ะมันมี color ไง
จริง
มันเหลือกล่อง
น้องยังไม่หมดน้องอย่าเพิ่งใส่หน้า
ไม่ทำไมเราต้องมีดัมเบลเยอะขนาดนี้
มันคนละนี่ครับ
คนละน้ำหนักกัน
คือปกติเวลาเราเล่นอะไรเงี้ยเราสามารถซื้อที่แบบเป็นอันเดียวแล้วปรับน้ำหนักได้
ไออันนั้นมันจะแบบประหยัดพื้นที่ด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องเดี๋ยว ไปไหนอะ คืออันนั้นมันประหยัดพื้นที่แต่ว่า
เออประหยัดพื้นที่แล้วก็แบบ
มันพังง่ายบางที
มันได้หลายน้ำหนักด้วยไง
แล้วมันมีกี่อัน
สิ่งนั้น
มันมีแค่สองอัน
แล้วนี่กี่อัน
เยอะอ่ะหนึ่งสองสามตอนนี้มากี่อันแล้วอ่ะ
กล่องใหญ่น้องกล่องใหญ่สุดเลยเอาเลย
อันแล้วอ่ะ
ว้าว หุย
เวลาออกกำลังกายเขาเรียก superset
superset
เราจะต้องไล่ไปแบบว่า10ปุ๊บอ่ะลดเหลือ5มันจะได้ต่อเลยพอปรับน้ำหนักกล้ามเนื้อมันหยุดแล้วหรือถ้ายังมันแบบยังไม่พอเนี่ย
น้ำหนัก อัน
อ่ะนำเสนอชิ้นนี้ไป
นี่ บาร์เบล น้องอาจจะคิดว่าไว้ออกกำลังกายไม่ใช่ครับไว้ทำอะไรฮะนี้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้เอาไว้นี่
อย่าบอกนะว่าเอาไว้ทำอย่างนี้
โอ้คุณบ้านคุณมีสนุกเกอร์ปะ
เฮ้ย
อ่ะ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
สนุกเกอร์ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ผมทำมาก็คือผิด
ผิดค่ะนี่ค่ะ
อย่าบอกนะว่าต้องทำอย่างนี้
แต่ละแต๊กตึกแต๊กตึกแต๊กตึกแต่ละแต๊กตึกแต๊กตึกแต๊กตึก
เอาไปใช้เรื่องงานไหน
งานโรงเรียนครับผมกีฬาสี
อย่าบอกนะ
ไม่ใช่งานไม่ใช่
อย่าบอกนะ
ผมมองตาเขาแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่สายตาเขาบอกว่าพวกมึงทำผิดทั้งสองคนเลย
สายตามันมีการต่อต้าน
มันมีการต่อต้านว่า
มันมีการต่อต้านอยู่ข้างในนั้น
พวกคุณสองคนผิด
ไม่ใช่เมื่อกี้ แต๊กตึกแต๊ก
เดี๋ยวนะ
อะไร
สนุกไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นดีดเป็นดำอะไรไม่ใช่
สนุกเกอร์ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ถูกต้องคืออะไรฮะ
เป็นอะไรฮะ
โอ้โหมันจะไปคิดอะไรให้มัน
อย่าบอกนะว่าจะเป็น
เดี๋ยวผมทำให้ดู
เฮ้ย
แบบว่าสมมติมีคลองน้ำไง
อ่า
คลองน้ำที่คุณข้ามไป
ของน้ำเลยเหรอ
เออเป็น
ไม่ใช่
สายน้ำกว้างๆอ่ะ
กีฬาแบบโดดสูงตกท่ออะไรเป็นไม่มี
คุณจะโดดยังไง ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้กีฬาอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมกีฬานะครับแต่ว่าอันนี้บ้านคุณอยู่ไหนครับ
อ๋อ สวิตเซอร์แลนด์ครับ
ไปกันดีน้ำสวย
น้ำเยอะ
แต่ยังไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ มันไม่ทำอะไรน้องนี่มันไม่ทำอะไรเนี่ยอันเนี้ย
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
นี่ผมต้องสอนคุณกี่รอบเนี่ย
ครับ
มันยังไง เฮ้ยนั่นยกไม่ขึ้น หนักไหมครับ
หุย
ทำอย่างเงี้ยมึงขาดน้ำตายกูบอกเลย มึงขาดน้ำแน่นอนนะฮะ
นี่เป็นไงนี่คือสิ่งของที่พวกผม3คนครับผมเรียกว่า
ทำไม เราถึงซื้ออะไรอย่างนี้ให้น้อง
brainstorm ไม่คือตอนนั้นเราแบบกำลังคิดอยู่ว่าเอ้ย อะไรดีนะแต่ว่าเรากำลังอินการออกกำลังกายอยู่ช่วงนั้น
ครับ
ใช่วันหนึ่งเนี่ย เราต้องกินไข่เยอะมากเลยนะ
มาก
โอ้โห คุณกินมาเท่าไหร่
ต่ำๆก็6 ฟองอ่ะมัน
6 ฟองอะ
ต่ำๆอ่ะ
ผมซื้อให้คุณ600อะ ผมกินได้แบบ
คุณกิน
100 วันอะคุณกินได้3 เดือนอะ
เอาเป็นว่าผมว่า พวกคุณน่าจะคิดมาดีแล้วแหละ
ใช่ครับ
จริงอันนี้คิดมาดีถึงขนาดนี้เลยนะน้องกินไข่หมดเนี่ยเห็นน้องเป็นคนชอบแต่งเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงครับ
อ่ะ
ทำเป็นห้องอัดเสียง
นี่
การสะท้อน การสะท้อน
อย่าบอกนะว่า
การสะท้อน
จะมาอัดห้องซ้อมดนตรี
ใช่ห้องซ้อมดนตรีไป
เฮ้ย
เอาไปแปะ
การสะท้อนได้ด้วย
การสะท้อนไม่รบกวนห้องซ้อม
ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำ
มันดูเศร้าเนาะมีอะไรจะขอบคุณพวกพี่
ผม ขอขอบคุณผู้พี่มากๆนะครับที่
ไม่เป็นไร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 
อะไร
ไม่เป็นไร
ครับ
เลือกอะไรอย่างนี้ให้ผมเนี่ย ผม มึงยังจะเล่นอีกเหรอเนี่ย ขอบคุณจริงๆนะครับที่ผมเชื่อว่าก็ตั้งใจจริงๆแหละที่จะมอบให้นะครับต่อให้คุณอินกับอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมก็น่าจะได้ใช้แหละน่าจะได้อินด้วยกันนะครับ
จริงครับ จริงครับ
กลับมาอีกทีนึงก็น่าจะเป็น The Hulk แล้ว นะครับ ถ้ากินนะ
แต่ อันนี้7 วันหมดอายุแล้วนะครับไข่เรา
โหแล้วซื้อแบบ7 วันหมดอายุ
เดี๋ยวเสร็จงานใช่ไหมต่อให้แฟนๆคนละฟองไหมเอาไป
อ่า
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
ถือว่าเป็นไข่
หรือเราปาให้รับได้ไหมครับคนละ
มันยากมันยากมันยาก
ไข่ดิบด้วย
นะครับก็ขอบคุณ พี่วอนะครับพี่บอลพี่หยินนะครับที่มาร่วมสร้างความทรงจำของพวกเราในวันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำเหมือนกันแล้วก็ได้ทำแล้วในวันนี้มีความสุขมากนะครับก็ขอบคุณของขวัญอีกรอบหนึ่งจริงครับก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
พูดไม่ออก มันจุกเลย
มันตื้นตันมันตื้นตัน
มันตื้นตัน
พี่เข้าใจ
ตื้นตัน
ความสุขมันล้นออกจากหัว
เพราะงานคอนเสิร์ต สมัยน้องให้รองเท้าใช่ไหมก้าวไป
เข้าใจเข้าใจ
ถอดอินเดียได้คืออย่างนี้เลยนะ
ด้วยกันพี่ก็พูดไม่ออกนะ
ครับ
นี่
นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ แฟนๆทุกคนขอเสียงให้กับพี่บอลพี่วอแล้วก็พี่หยินด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาสร้างความสนุกให้กับแฟนคอนในครั้งนี้ครับ ทางลงอยู่ทางนู้นครับ
อ๋อ
อ๋อเขา
เราต้องลงแล้ว
ยังมีมารยาทกับเราอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนด้วย
ดีเกียรติ
บอกมืออีกรอบหนึงครับ
นะครับผม
รีบไป
สำเร็จว่ะน้องมีความสุขขนาดนี้เรา
เราดีใจ